สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กันในช่อง Bananaanddino และวันนี้เราก็มาอยู่กันในดะกับผองเพื่อนนะครับ นี่มีใครบ้าง
ดิโยเอง เดย่า แล้วก็แมทธิว
โอเคโอ้โหเต้นกันแบบตรงจังหวะมากเลยพวกนายเล่นกันตรงจังหวะเฮ้ยอะไรพูดว่าอะไร
ใช่
FC อะไร ใครพูดอะไร FC Bananaanddino หรือเปล่า
แน่นอน เฮ้ย MD มีดีมาแล้ว
จะไม่ใช่ FC นายอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่ใช่ FC
MD มีดีมาแล้ว เฮ้ยบานาน่าไดโนรับแอดหน่อย
โอเค โอเคได้เดี๋ยวไปอันเพื่อนก่อน ใครจะอย่าเรียกจะว่า FC มัน เดี๋ยวคนอื่นก็นึกว่าเป็นคนดังอย่าอย่าอย่าฉันไม่ใช่คนดังนะฉันเป็นคนที่
จะเอา Ghost Story หรือว่าเอเลี่ยนหรือว่าเบส
โว้ Who FC ก็ฉันเนี่ย FC
เบาๆเขาก็ได้ยินลูก
ว่าไง
จะเอาเอเลี่ยนหรือ Basement หรือ Ghost
อ่ะพวกเราไปลง พวกเรากำลังจะไปโรงแรมกันนะโรงแรมหรูๆเลยฉันจองให้พวกนายทั้ง5คนอ่ะรู้ไหมฉันเสียตังไปกี่ล้าน5 ล้าน คน ตั๋วตั้งคนหนึ่งอ่ะ
มามา
FC Banana เหรอ FC ของ
จะเอา Ghost Story ไหม Ghost Story เพิ่งมาใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราไปเข้าไปในลิฟต์กันนะ
เอาเอเลี่ยนเอาเอ
พวกเราเข้ามากันพวกเราเข้ามากัน ไปไปไป
เลี่ยนไหม
พี่ดินโยรีบเข้ามาเร็ว ไม่ทันเอา
มามา จะเอา Basement เหรอไม่เอาไม่เอา Basement Basement ไม่สนุก Basement ไม่สนุกออกมา
Basement ออก basement ไหม
เอา
ออกจาก basement ไหม
เอาอะไรอ่ะเอาเอเลี่ยนหรือว่า Ghost
โอ้โหเลือกนานสักขนาดนี้
เอาเอเลี่ยนเอเลี่ยนสนุก
เอเลี่ยนสนุกเหรอ
มาเอเลี่ยนสนุก
เอ้ยเอา Alien Story กันพวกเรา เนี่ยจอยกัน5คนพอดีไง ครบ5คน
อย่าเพิ่งมาอีกคนนะอย่ามานะ ห้ามมานะ
อย่ามากันนะพวกเราครบ5คนแล้ว
โอเคงั้นทำอะไรรอก็ได้
รออะไรบ้างพี่ดินเยอร์งั้นนั่งคุยกับ
ฮะ
โหตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกเยอะ5คน มีอยู่5คนพอดีไม่มีใครมาเลยนะพวกเรา ใช่ไหมใช่ไหมของเพื่อน อยากไปทอย ช่องบินเลย
ไปแล้ว เฮ้ยไปแล้วรีบปิดไปนะ เฮ้ยใจเย็นไม่ชิวใจเย็นไม่ชิวใจเย็น อยากไปเลย
ล้อเล่นฮ่าฮ่า เรตติ้งกำลัง
เฮ้ยเดี๋ยว เคยเล่นมาแล้วชำนาญปื๊ดมันจะเป็น
ฉัน
บอสก็คือมันจะเป็นเอเลี่ยนใหญ่เอเลี่ยนยักษ์
อย่า spoil ได้ไหม อย่า spoil ได้ไหม
ต่อไป Ghost นะโอเคไหมต่อไปเราเล่น
Ghost อะไรเหรอ
Ghost Ghost Story ต่อไปเราเล่น Ghost Ghost เพิ่งมา
ทำยังไงอ่ะ
โอเค โอเค นี่คือพวกเรามาได้ที่นี่อ่ะ ออกอยากไป เนี่ยบอกว่าพวกเราอ่ะ โอ้โห พี่ดินโยพูดอะไรเนี่ย No planet เอา
Area 5
ตอนนี้พวกเราอยู่ใน area 51เนี่ยนะ พวกเราไม่ได้อยู่ เออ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 อะไรอ่ะ
ไปดับ
เฮ้ย ไฟดับอ่ะ แปลกๆนี่มันแปลกๆ เหมือนกับว่ามีสิ่งประดิษฐ์รุ่นใหม่ขึ้นมานั่นก็คือ เครื่องบิน
และ
เฮ้ยไม่คือเป็นคนพูดไม่คือเป็นคนพูด
ไซ มัด
โห โอ้พี่แมทธิวเป็นคนพูดยัง
ทำไมอ่ะ
ใครเนี่ย โอ้โห
ไปปิดไฟข้างนอกแล้วไปแปรงฟัน
ท่านผู้ชมครับ อุ้ยพี่มีดี
ไม่มีดี
มันต้อง ครบทุกคนเลย
MD มีดีเป็นคนพูดนะครับ นี่ครับ MD มีดี
พูดต่อไปนะ
โอ้ยฉัน พวกเราต้องการให้ พวกเราต้องติดต่อนะ โอเค ตอนนี้เราต้องการจะสื่อสารกับพนักงานนะครับ เอ้ยหวัดดี ใช่พวกนายหรือเปล่าอ่ะ ใช่ hotel หรือเปล่า โอเค ขอบคุณ โหพี่ โห ลูกเปาไปกัน จะบอกไปกันทำไมเนี่ยเพื่อน
ไม่มีชื่อพี่อยู่ในนี้เลยอะ
Open the door leave the room พวกเราต้องเปิดประตูนะพวกเรา
แล้วก็ลิฟต์เดิน อุ้ย
เปิดประตู
Open the door.
ลอยได้
โอ้พวกเราออกมาข้างนอกแล้วอะน่ากลัว
Find the elevator.
รีบนะรีบขยับเร็ว
เราต้องมา stair กัน
มันแปลกๆอะ
ต้อง
โอ้ย
elevator
มีอะไรออกมา
ไปก็ได้ไป elevator ตรงนั้นอ่ะ
ไงต่อมันดูแปลกๆแล้วนะ
มันไม่หลอนหรอกมันไม่ใช่ Mimic หรอก
Find the
พวกเราต้องหาอะไรเนี่ยทำไมฉันจะเดินตาม
เออดันเยได้พูดแล้วเยได้พูดแล้ว
เออคือว่านะ ฉั นว่ามันแปลกๆนะเฮ้ยนี่มันลิฟต์นี่นะ
โยก็พูดตั้งแต่แรก
มากลับมา stair
อะไรยังไม่ได้พูดเลย
คือ
เฮ้ยดูฉลามดี
ทำอะไรเลย <laughs> ฉลามเบี้ยว
ตอนนี้อ่ะ
ทำไงต่อ เดี๋ยวจะติดต่อไปกับ <laughs> พี่แมทธิว
มากูดาว
รู้ได้ไง
ห้ามกระโดดลงไปนะกระโดดลงไปนี่ตาย
รู้ได้ไงอะย่ารู้ได้ไงอะย่า
เต็ม
โอเคพวก
ห้ามกระโดดลงไปนะไม่งั้นตาย
เราจะทำยังไงดี
ทำไมไม่เห็นวะ
มาตรง stair
เหมือนเราเจอกันแค่
ไม่เห็นแต่ ไม่
Go down the stair
คนแรกเลย
เราต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม เราต้องลงไปข้างล่างแน่นอน
แมทธิวขึ้น
อะไรอะ
ห้ามโดดลง
ใช่เหรอ
ก็บอกว่าห้ามโดดลง ห้ามไม่ได้
โอเค โอเค แล้วพวกเราเจอกันแล้วเหรอ
ตามมานี่
ลงมาลงมากัน อุ้ย ตกลงไป
ก็บอกว่าห้ามโดดลงแล้วทำไมมันไม่เชื่อฟังกันเลยเนาะ
<laughs> ไม่เชื่อฟังอ่ะ โอ้ คนนี้เขาเป็นปรมาจารย์นะ
งั้นเราต้องเล่นให้เสร็จก่อน
เขาเป็นผู้นำทางนะครับท่านผู้ชม และเป็นผู้นำทางนะครับ
ไม่รู้มันมีวันนี้มีดีนอน
โอ้
อย่า
เอา
เป็นพวกเราประจนภัยกัน3คนนะครับ ของเพื่อน
เอาดิโย
อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น พวกเราทำอะไรลงไป โห อยู่กันแค่2คนแล้วอะ ทำงี้ต่ออะ
ไม่
นี่มันทางออกนี่นะเพื่อน ออกไปกัน โหอะไรเนี่ย คำเตือนนะครับอันนี้อาจจะมีโรคหัวใจก็ได้ พี่แมทธิว พี่แมทธิว
อะไร
พวกเราต้องตายอยู่ที่นี่ใช่ไหม
คลิปนี้จะรอดไหม
เฮ้ยเฮ้ย เป็นอะไรไหมน่ะ
ใช่เอาวะเฮีย
เฮ้ยเอาวะเฮีย ฉันน่ะนะ
เล่นใหม่
ได้รับ
เล่นใหม่จินโย่
โหเล่นใหม่เลยเหรอ Return to Lobby พวกเราได้รับแจ้งมาน่ะ พวกนายรีบขึ้นมาเลยนะ โอเคพวกเราไปดูกันว่ามีเอเลี่ยนหรือเปล่าคุณตำรวจมาแล้วอ่ะ
Return lobby
เฮ้ยจะกลับไปเหรออย่ากลับไปนะ
กลับไป กดกลับไปล็อบบี้ก่อนเดี๋ยวเล่นตามใหม่
เป็นไงบ้าง ยังไงต่ออ่ะ ทำไมมันแปลกๆอ่ะ
กด return lobby ก่อน
โหท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้อาจจะสั้นเกินไปจนท่านผู้ชมอาจจะดูไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้จริงๆก็มาเล่นแบบนี้กันได้นะครับด่านชื่อ Hotel Story นะครับบ๊ายบาย